สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูกุหลาบเลื้อยนะคะ ต้นนี้เป็นกุหลาบเลื้อยสีขาวค่ะ ปลูกผสมกันนะคะ สีขาวกุหลาบเลื้อยแล้วก็สีแดง สีแดงดอกเล็กนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกุหลาบเลื้อยสีแดงดอกเล็กนะคะ ดอกเล็กๆเป็นพวงๆ อันนี้จะเป็นสีขาวดอกใหญ่นะคะ ลองผสมผสานดูกันค่ะว่ามันเวลามันดอกแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหน เคยเห็นใน YouTube ในทีวีค่ะ บ้านเขาสวยดีก็เลย เอ๊ะ ลองทำตามดูสิว่าจะเป็นยังไง แตกตาดีงามมากค่ะ นี่ค่ะ กิ่งแดงๆ ตาแดงๆ นี่ใช่นะคะ แตกตาเยอะก็โอกาสที่ดอกจะดก ก็มีเยอะค่ะ เพราะอย่างน้อย สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นกิ่งตาบอดนะคะ กิ่งตาบอดก็คือกิ่งที่ไม่ดอกนั่นแหละค่ะ แต่ถ้ามันแตกตาเยอะโอกาสที่มันจะดอกดกก็มีนะคะ เนี่ยค่ะยาวมาก ยาว สามสี่เมตรได้เลยนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้คือกุหลาบเลื้อยสีแดงดอกเล็กนะคะ ก็ข้างๆเนี่ย กิ่งเขียวๆนี่สีขาว กุหลาบเลื้อยดอกใหญ่นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้แต่ภาพสมมุตินะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน นี่ค่ะ ยาวมากเลยนะคะ สีขาวนี่สวยค่ะ ปีที่แล้วก็ออกดอกมาให้ แต่สีแดงนี่ยังนะคะ ปลูกปีที่แล้วยังไม่มีดอกนะคะ สีแดงเนี่ย ยังไม่มีดอกนะคะ ปลูกปีที่แล้ว เพราะว่าเอามาปลูกนี่มันก็เกิดช้าแล้วค่ะ แต่สีขาวนี่ปลูกก่อนแล้ว โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกุหลาบบ้านคุณด้วยนะคะ วันนี้ญี่ปุ่นยังหนาวอยู่ยังไม่มีดอกนะคะ ต้องรอก่อน วันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ แรงมากจริงๆ กิ่งตายๆแบบนี้ก็ตัดทิ้งนะคะ ดำๆอย่างเงี้ยถ้าเจอ วันนี้ก็ออกมาเดินดู เจอแบบนี้ก็ตัดทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งเดี๋ยวมันจะลามไปต้นอื่น ไม่ใช่ลามไปต้นอื่นค่ะ ลามไปเรื่อยๆ แล้วทำให้ต้นตายนะคะ แนะนำให้ตัดทิ้งนะคะ ถ้าเจอแบบนี้